มาสิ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 มาเด้ได้ปลาข้อแล้ว
การแท้ๆกระดูกตัวนี้
เอ
สองแล้วได้เปล่า
อ
จำกันเลย
เออ อ้าวปลาซี ปลาตำเจ้าเมื่อกี้เดี๋ยวนะแม่เดี๋ยวนะแม่ไปทางไหนไปทางไหนโอ้
ต้องของใครไม่ถึง
โอ้
โอ้ได้มาเทียมทองคูณ
โอ้ยพุ่นน่ะแต่ละคนพุ่นน่ะ
เทียมทองคูณสองตัว
โอ้ ขาวกระจะเลยพวก
ปลาข้อโดดก็แบบนี้แหละ ยังไปอย่างสู้
โอ้ ย
ไปเลยได้ควักโลด
ขาดเลยหูเบลเลอร์
ได้ควักโลด
อ้าวปลาซี ปลาซีปลาซี
เข้าของค่อยเลย
ปลาซี เขาของปลาซีเยอะบ่
ก็ทัน
โอ้ยโอ้
โดดคักโดดแน่พากันโลนหลาย
ยปลาสายได้
ปลาข้อผู้ปลาดุก
ปลาดุกโอ้
แม่ปลาดุกตัวใหญ่
ย ปลาซีเอาได้ไหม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 ทันแน่ทันแน่
บ่ทันแท้ๆบ่ทัน
โอ้ย
มาสู้วะ
อ้าว โอ้ยปีนออกเลย
โอ้ยปิ้นเข้าออกเลย
โอ้ ย
สวัสดีครับของผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
จะมาหาอยู่หากินอีกแล้ว
ยกโยยกสะดุ้งทีมงานมาก่อนเลย บอกเคนสาวติ๊กไปธุระมาเผื่อมา เกือบเที่ยงเลยนี่เห็นไหมบอกที่เคยมา ทีมงานไปแล้วพุ่นละไปทางพุ่นแหละ ไปตามไปเฮาก็ได้ มันมาก่อนสามคนละ มือนี่ฮะอาจจะบครบทีมปันได ลุยคือเกา
ลุย
ตอนนี้หันถามว่าหนาวไหม
เฮ้ยลมบ่อยๆ
หนาวคือเก่า
เย็น
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเคนสาวติ๊กในเด้อจ้าเป็นกำลังใจในเด้อไปรุ่นนำกันมือนี่
โอ้
โอ้ยโดดโดดโดด
ตื่นยายสี
มีสีโดดไปแล้ว
ปลาตื่นยายสี
เออ ยกสะดุ้งพอดีตุ้มพร้อมกันเลย
ปลาก็เลยโดดเลยบ่
ปลาก็เลยโดดเลย
เดี๋ยว ลงบ่ได้เนาะ ตกมองขาดซะแล้วเนาะ ขาดไม่หยังปลาตองยาย โดดเข้าเนี่ยเป็นยังกระดุง เป็นตะโดดออกบาดนี้ อยู่แต่ทางยายสีออยบอกป่า อยู่ทางยายออยบอกมานะแม่ แต่ของแต่ว่า
โดดให้กล้องเบิ่งจักโตนะแม่ตัวใหญ่ๆนะ
แต่ว่าของแต่ นี่เด้ของแต่ยายก็เข้าหมู่นึงเลยมีสี่โตเด้
เนอ
น้องใหม่เออ
3-4 ตัวอยู่บัดนี้
จะโดดเข้าหรือโดดออกโอ้
รถเข้า
ปลาสวยงาม
โอ้
ได้น้องเอ้ย
ปลาทดทง
ปลาได้น้องเอ้ย
ปลาทดทงหรือปลาเข็ม
สงสัย น้องเอ้ยไปแล้วได้
ไปรัดข้างหน้า
และน้องอยู่นี่แหละป้าสิไปรัดที่หน้าน้องอยู่นี่แหละ ป้าสิไล่ให้เด้อ
โอ้ยพุ่นพุ่นทางพุ่นกระโดด
เอาลง ไปลงมา
ป้าเอาลงก่อนกัน
นี่นะ
เดี๋ยว เอาลงก่อน
เอาปลาเร็วเร็ว
โอ้ปลาหมุนตีนอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้านางปลาใหญ่หมุนตีนเอ้ยอีหล่าคำแพง
ปลายังปลายัง
อยู่อยู่อยู่
อยู่นะ
อยู่อยู่อยู่ อีพ่ออีแม่ปลารถ โอ้ขอเข่ากระบอกกระบอก
โอ้ได้ปลารถอ้างบ่ได้มัน
การปลดน้ำก็เป็น
สิลอย
อ้างเลยมันมุน
มันมื่น
มัน ใหญ่ทำตัวได้แหละ
โอ้พุ่นน่ะ
ตัวใหญ่มันอ้างบ่ได้มันมุน
เหยียบหัวปลารถ
ได้เพียเลย ผมแค่มีหลายขนาด นะคุณไล่ปลาให้สุกอ่ะ
เหยียบเฮ้ยมันละมุนมุนมุนค่อยก็กำเลยแหละ
เดี๋ยวกูต้องงม
มุนมุนเฮ้ย
ยกยกยก
เอา
โอ้ยผุนของเจ้าของโดดออกแล้ว
โอ้ ยดอยดอยโอ้
ผุนกอยได้ขนาดค่อยบ่ได้ขอลงอีกก่อน
ยหุ่นบอกเก่งตัวผู้ โอ้
กูยอกแม่
ได้
ของแม่เบียร์หันโดดออกเลย
น่ะอ่อยได้โอเคได้
เออแล้วน่าแล้วบ่
แนวกระเจ้าได้บ้านเรา
คนไล่ดูแบบนี้
สองพันกระเจ้าหันต้องให้กระเจ้าได้เอาพันเดียว
แม่ของป้าดูดูของป้าดู
แล้วไปรถสองโตในมือแรงส่งผู้เมียพอกันแล้วแรงเลย
ฝานเขียวตาย
เออ โบได้ค่าไล่เลยเนาะ
เป็นยัง เอาคักๆกำคักๆนะ เอามันดิกหางมันอ้อกมามันไม่อยาก
โอ ค่าไล่สิได้ประคอแล้วนี่เนาะ
กำมาลด
งมเอาคือเราเว้าเลยได้ให้เราสิเทศตัวนี้
กระดิกปากโดดกระดุ้งอยู่แหละ
น่า ปลากระโดดกระดุ้งแล้ว
เจ้ามันบ่ยอม
บ่ยอดเอาไปห่อง่ายดีกว่า
เออ
ก็ออกมาแม่มึงก็
<laughs> มึงก็ออกมานะแม่ติ
ปลาคอเอ้ยออกมาหากินแล้วหมด
บ่คอยังบ่ทันได้วะหนู
จกออกมาจกออกมาปลาข้อใหญ่
บ่คอโตซ้ำโยกำกันยัง
เฮ็ดมือรวมๆคือเขาอยากปล่อยมันนี่น่ะนะให้มันม้วนออกมาจังคุบเอาให้มันเต็มมือแล้วจังกำออกนะ
นี่ท่าน้อง
มันต้องเฮ็ดสโลสโลกับมัน
เจอแล้วปลาข้อยังจับบ่ได้เนาะ
เจอแล้ว
เจอตัวแล้วแต่ยังจับบ่ได้
ถ้ากูปล่อยให้มันหายใจขึ้นมาก่อน
<laughs> รอลุ้นรอลุ้น
มันก็ห่างสิ ฮอดอยู่นี่ก็ออกมานะแม่
อยู่ในหูปลาข้ออยู่ในหู
นอนอยู่นี่
บ่ออกมาไหนน้องมันหัวให้กลุกอยู่
ปลาข้ออยู่ในหู
เอาจนมันได้
อยู่นี่แหละ
เอาให้มันได้อย่าปล่อยมัน
โย่กูบ่ปล่อยมึงดอกตัวใหญ่ปานนี่หั่น ทำว่าหยะหมู่เนาะ
เออวะเอามันได้ คุณเมา
สุดเขนนี่นี่เนาะ
สุดแขนนะวะน้องนี่น่ะ
โดดให้เขา โดดให้เขาเบิ่งเลย
เอาพาด้วยน้องกูจับคักๆก่อน
ได้ยัง
คือว่าเอาให้มันได้แล้วเหรอ
โอ้ สมพอแล้ว คุ้มกับ
ที่ไหน
ปลาโอ่งใหญ่อีหลี ปลาโชว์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 กล้องก่อนโชว์กล้องก่อนโอ้
กระมองมาติ๊กบ่ปล่อยมือแล้ว
ตัวบักใหญ่เลยพุ่นน่ะ โอ้สมพอแล้วนี่
มุดนั่นแหละน้องเอสติ๊กมันเต้นนะ
คุ้มคุ้มคุ้มแบบนี้
กระดูกป้า
มี
นอนหาเอาเนาะ
สุดยอดเลย
คุ้มอยู่คุ้มกับตามนอนหาอยู่ดอก
คุ้มคุ้มคุ้มพุ่นน่ะ
เฮาก็บ่ยอมน้อยหน้าเด้อถึงจะน้อยกว่าก็ตาม
โอ้
ละจ้า
หุ่น
กำคือกันเฮาก็ได้
กำคือกันข้อน้อย ก่อนหน้าข้อใหญ่
กำ เพิ่นเล่นเข้าไอ้หูพอดีตบเข้าอีก
เออสมโพเรากำได้แล้วเนาะเราจังบ่ปล่อยข้อบักใหญ่เฮ้ย
มาแล้วเด้อจ้าของสีมาแล้วเด้อจ้า จับนี่แล้วมันโดดออกเนาะปล่อย ตัวที่สองอันนั้นเนาะ ตัวแรกยังไงตัวแรกค่ะคุณตื่นเนาะกำลังง่วงสิงมปลาต้วมโดดว่ามันไผ่โดดน้ำ
<laughs> มุดหูจนหัน
หนาวก็ยอม
มา
เนาะ
ด้วยลายมาด้วยลายมา
เออ
ของปล่อยมีเฮตลอด มีเฮตลอดได้ของเราดิ
เออ
เอาติ้ว
ของเฮาเด
เต็มสะดุ้งเลย
้ ของเฮาก็มีเฮนะแม่ เงียบกิ๊บ
เขาหมาน กระแง
ปลาซิวตัวเดียวนี่ก็เตรียม
งมบ่เป็นงมบ่เป็นนี่แต่เอาน้ำกระดุง
แต่อยากออก
ถ้ามันบ่เข้าสะดุ้งก็แล้วไปอะเนาะ
มันเป็นยุ่งงมไล่ปลาออกที่
มันถึง
มันไม่ได้ปลา มีเชื่อเจ้าพ่อ ตอนนี้ลูก เออผู้เด็กเต้นออก ปลานี่
โดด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  ตัวเดียว โดดสองวะ
สองตัวโดดตรงนี้
โดดขนาด
ไปแล้วตัวนี้แล้วไล่ปลาไปก่อน
ยกยกยก
ดี
ดีให้ดีภาษีไล่จักจากมาให้แล้ว
ปลาอยู่แค่นั้น
โอ้ ยปลาอยู่แคม
ปลาอยู่แคบ
โอ้ยพูนพูนพูน
ของเฮาคือประยุทธ์อ่ะ
เอานะแม่เอานะแม่ปลาอยู่แคม
แคมได้มันบ่เข้าของเฮา อยู่แต่แคมเดียวคุณบ่ปลาเอ้ย
จักหวะ ปลาข้อแล้วก็จกถึงหู อันเดี๋ยวบ่แม่นอีกกระปูบนหากไม้บ่แม่นบ่
ใส่คอละตึงก็ได้มองก็ได้
เอ้ย ตัวบังใหญ่เนาะ บ่ฮอดโลก็จักหน่อยพุ่นเลยเด้อ
มีนะแม่
มากิโลได้
บ่มีจักเทื่อแค่นี้
กำจนบ่หุ่ม
โอ้เด็ก ปลาขาวมันก็บ่ทันมันขาไหม
โอ้ย เต่าน้อยเข้า
อีกโต๊ะบาดนี้
หมานหมานหมาน
มันได้ฮอดอีกโต๊ะบาดนี้ เด้โดดแล้วเด้
ดี
อันเด้เป็นไดแท้
เป็นไดแท้เอาใส่ของก่อนนะวันเนี่ย
ท่านก็บ่ทันเด้อ
เอาไปเลี้ยง
เต่าพี่น้องเต่า
โตไปเลี้ยงเป็นคู่กันกับไอ้ปูอ่ะ
ปล่อยปล่อยปล่อย
ตื่นละเจ้า
ว่าเล่นเล่นเนาะสูไป
คุณน่า
อ้า
แล้วไปแล้วโดดแล้วกระดุ้งสี
มาสิมาสิ เออ
โดดแล้ว
โดดเลย
โดดใหม่ก็เข้าไหม
โดดไป คุณน่ะหอยแค่นั้น
โดดแล้วก็เข้าไหมโอ้ยกระโดดออกจนมัดเนาะเจ้า
เออ ไปวังๆเลยวะบายบายเลย
เห็นแล้ว
เอาโอ้ยน้อย
ก็วะ
น้อย
ไปตัวใหญ่ตัวนี้ค่ะ
โอ้
มันไปน้ำพุ่นหนาไปน้ำตะผัง
ขุดปลาไหม ปลามาเค็มขนาดนี้เลย
โอ้ พุ่นนะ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 
เด็กสวยงามมาก
พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
ปลาสวยจ้ะ
ไอ้สองตัวฟ้าออปสีไล่ออกมาแล้ว อันนี้แม่นะเว้ย
ปลาสุงเงมีหลายตัวไปแล้ว
ไอ้คือสวย
โอ้
ปลาพันนี่แหละ
ปลา ปลาเด็กเจ๋
ปลาขนาดปลาไหม
อยู่ในกระฝัง แล้ว
โอ้โอ้
เด้บาทละโตสองตัว
เออ งานใครรู้
ภาษีโดด
ไปแล้ว โดดแล้วจ้าตัวหนึงกระโดด
น้ำเข้าหูกูเถอะ
ปลาขนาดนะหูนะอุ่มไหม
ค่ะคือบุเต้นเขาบึ้งไง
โดดแล้ว โดดแล้ว
โดดลงไป
ตัวเดียวหั่นละโดดขนาดคุณนะ
โดดมาพี่น่ะเป็นยัง โดดไปจะออกแค่ โดดเข่าให้เป็นยัง
นี่เงาะนี่นะโดด
โอ้โหสามแล้วค่ะ
ของยายยัง
สี่ห้า หัวค่ะ โอ้พี่นาโอยก็ผู้ข่าวกระจะ อ้าวมาสิ ปลาตำเจ้าเมื่อกี้เดี๋ยวนั่นแหละนั่นแหละไปทางไหนไปทางไหนโอ้
โตของใครเนาะ
โอ้
โอ้เดี๋ยวมาเทียมท่วมกุ้ง
โอ้ยพุ่นน่ะแต่ละคนพุ่นน่ะ
เทียมท่วมกุ้งสองตัวคอยอันปลาข้อโดดก็แบบนี้แหละคอยฆ่าตะไปโยมแบบนี้แหละ
โอ้ข่าวกระจะเลยพวก โอ้ ได้ขนาดเลย เมื่อกี้นี่แหม
ออกมาใหม่ลูกออกมาใหม่ตำทุกคน
ตำเจ้าแล้วเมื่อกี้นี่ภาษีเอ้ย
ตำป้าเลยไหม
เออ
สะดุ้งเจ้านะ
บ้า
โอ้ไปตามคนต่อ
มีเอ
เขาไปไล่ดูเขาไปไล่ดูเออเมื่อกี้มันตำเข้าไปหั่นแหละ
โอ้ยตำโอ้ ทันอยู่ โอ้โอ้ปลาขาว บ่ทันซ้ำ ปลาก็หลายขนาด
เอาแม่เคนบายเลยแม่เคน
โดดใหม่นะแม่ โดดใหม่นะแม่
โอ้เด้ฮันเด้ฮันเด้
โดดใหม่นะแม่
น่ะ
โอ้
โอ้ยปรากฏ ปรากฏปรากฏ
หมานยายแบบนี้
กิ้งเขาหลอกเขาหลอกแบบนิ่งๆเลยบ่โดดอ้าย ปลา แม่ ปลาข้อ
เข้าบ่คะ
โอ้
สีนะ
ย
เหลืองปู
สีเจอของใหญ่อีกแล้ว
ปูอีกแล้วปูใหญ่
หวานหมดเลย จักปลาข้อจะอีกกระปุก
เออ
ปูแม่อย่างดีเนาะ
โอ้ห่างตัวใหญ่ บอกกัดกับว่ามัน
ปูกับตัวบักใหญ่
อันนี้ยายโดดละหัน
สิมันกัดถุงมือ เอ๊ะได้มันกัดถุงมือไว้อยู่
ขนาดโดดตามโดดตาม
โอ้หน้าปลาโดดแล้ว
โดดเก็ได้กระปูพอกัดถุงมือ
หันเด้น้อง
โดดโดด
บอกป้าอ่อยผู้ป้า
โอ
คอยถ่ายอยู่คอยถ่ายอยู่
ขนาดน้องปาตะ
้
อ่อยเอ้ยคอยถ่ายอยู่เอาซะเอาซะคอยถ่ายอยู่
สองดุ้งนี่หมานรอบนี้
เออให้ยายได้นะยายผู้เห็นปลาหลายบาทเลยน้องเอ้ย
มาใน
โอ้ โอ้ได้คู่คนได้คู่คนโอ้
ฮาดิ ในห้องน้ำหมูก้าวน่ะ
ค่าขอนแล้วนะมึงหน้าแข้งป้านี่ขอนพอดีเลย
<laughs> เกี่ยวไปเพื่ออะไรไม่แน่
บ่อยากพา
ก่อนบ่าวเคน
<laughs>
แม่นบอก
โอ้ปลาสวยงามเจ้าผู้ตัวบักใหญ่เลย
มันเป็นของผู้ใหญ่บ้านเนาะ มันเป็นของอบตบ่
ดีดงดงอยู่ผู้
โตบักไง
มานะแม่เนาะมานะแม่ฮานบอกเข้า
ทันอยู่บ่นางกล้อง
บ่บ่บ่
เผลอปล่อย
ป้าตัวห่างใหญ่
สนาโตโพดมันใหญ่
ข่อยก็กดกล้องบ่ทันตัวบักใหญ่
เข้าบ่เข้า
อย่า
บ่เข้า
พลาดน้องเอ้ย
คุณแหละ
โอ
เนาะนี่ค่ะ
้
ห่างใหญ่
ตั้งน้ำหลังปล่อยขนาด เอามามามาให้มันดิดซะ
ออกมาก่อนออกมาก่อน
เออ ป้าตัวฮะ
วาสนาโตแม่จะไปเห็นหางมัน
เฮ้ ข่อยว่าสิเข้าของข่อยก็ยังบ่เข้าขนาดข่อย เอาละ
งามประเทศกัน
ปลาข้อตัวบักใหญ่เมื่อกี้นี่
เนาะ
กดกล้องนำกับบ่ทันคือกันแหละจังหวะมันโดด
ยอควักโดด ฮะน่ะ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 
โอ้ได้โดดแล้วได้โดด
มาหลัง
นะ
แล้ว
ที่เฮเลย
เบิ่งน้องใหม่ที่ละสู
มามา บ่ปลามันจะคืนค่อยๆมาแล้ว
เออ
แหมมันบ่มีหวังดอกเขา
อู้ น่าอ้อยน่าอ้อย
เฮ้ยคุณน่ะ
ผู้ใดกับพ่อผู้นั้นเด้อซอยเหลือตัวเ
ช่วยเหลือตัวเองเด้อ
เอานะแม่เอานะแม่ช่วยเหลือตัวเองหนู โอ้ยไปแล้ววังวัง
น่าสิเข้า
อ้า
ไม่ยังอีกอะน่ะ
ยบินแล้ ว
ก็สูตร
กระสุนใหญ่
กลับคืนแหละแล้วเลย
เข้าน้องใหม่เรียบร้อย
โอ้
เออ
ย
บินเลย
คาไหมคำบอกคาไหมก็สิทันบ่จัก
<laughs>
ป้าบอกย่อท่า โอ้ยเราบ่มีวงลงว่ะ จะเฮ็ดไหนได้เนาะ
มันอยู่เจนี่พอดี
เอาละอย่างน้อยก็รู้ว่ามีปลา
โอ้ปากกันเอา
มันอยู่เจนี่พอดีเลย
ปลาบินปลาบิน
กระสูบกระสูบ
ว่านั่นแบบก็สูตร มันอยากขะมันอยาก คืนละได้ ปลาก็ได้
เฮ้ดิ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  อันเดได้
โอ้ ปลา
กดใหญ่
โอ้ยมาสำงาม สำของป้าได้เลย
ใช่งามขนาด
นั่นได้ปรากฏบาด
ดี
ปลาออกได้หนึ่งมือนี่ถือว่า
เนาะปลาเล่นอยู่
บอมันอยากเมื่อคืนนี่มันอยากฮ้อนอยู่เด้
ถ้าบ่ออกบ่ได้ที่นางเอ้ยปลาพวกนี้
บอก
ปลาแทมอยู่ในห้องแล้วอุ่นเด้
ถ้ารุ่นปลากดได้แล้วแม่นแหละปลามันลง แม่ปรากฏมันสิบ่ค่อยออกจากอุ่มไหม
รุ่นยกได้ปรากฏแล้วฮะเนาะ โอ
หนังของยาย้สีป้าดตึ๊
ฮันดิ จ้างยกอยู่ โดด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 
พุ่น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 ของน้องใหม่แห้งคัก
โดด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 เฮ้ย
เหินเยอะเลย
อ้า
เฮ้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 
ปลาจี
เฮ้
เต็มเลย อันนั้นไม่ยกไม่ยกนะไม่
ที่สังกูคือบ่เห็นจ้ะ
ใส่กระมองแล้วยังเต้นออกอยู่
โอ้ ภาษีได้เต็มเต็ม
ใส่กระมองก็เต้นออก
มาแม่ป้าอ๋อย มาแม่
โอ้
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
ภาษีเข้าอีกแล้วเข้าอีกแล้ว
นึกว่ามันบ่มี
ของยายคือบ่อยู่วะ
ออกมาไหมป้า
โอ้ฮันดีฮันดีฮันดี
ป้าเอ้ยออกมาไหม
น้อยเสียก่อนนะ
เด้นะอ้อยฮันดีฮันดีฮันดี
อ่า
เออ
เอาอยู่ข้างแรกเลยอยู่นะแม่เจ็บโตนะแม่เฮ้ยก็จะไปหมดไปไปกว่า
ปลาบูปลาบู อ้า
โอ้ปลาข้อไปอีกแล้วบ่เคน
ย ปลาข้อโดด
ของป้าไอ้บอก
มาพี่บอกเออ
ของผู้เดียวนี่แหละ
เอายกดูค่ะ
ของผู้เดียวนี่แหละ
เกินมาฮอด
ของผู้เดียวนี่แหละโดดดีแท้ๆ
ของผู้เดียวเมื่อกี้โตเมื่อกี้มันย้อนแขวมันคากระดุ้งซื่อๆมันกัดไว้มันเลยบ่ไป
มันมักอยู่เนาะหูแถว
เดี๋ยวหันละอยู่
ของผู้เดียวนี่แหละเฮ้โดดแล้วของผู้เดียวก็ได้
ก็บ่งมละ
พลาดแล้ว
โอ้ยออกมาเสียเอ้ยบ่ได้กินละมึง
ดุ้งห่าง
เลาะงมบ่
อะไรกันนะ
คือโดดแทะ ปลาห่วยนี่คือโดดแทะสันดอก
มันหนาวหัวแข็ง
ดีดดงดง
โดดอีกแล้ว กระโดดกระโดดโดด
ดงดงมาดู
ไปยังไปยัง
โอ้
ขาดเลย
ย ขาดเลยหูเบลเลอร์
ได้ควักเลย ได้ยินทำเสียงหวะควักเลย
แนมไปทะลุเห็นเลย
โอ้โห
เป็นหูโจโวเลย
น้องเอ้ย กูกะว่าเหมาะแล้วกูฮู้แล้วว่าเป็นปลาหัดกี้ค่ะควักโลดได้ยิน
ควักเลยแม่น
ฮะเด้ฮะเด้
เออทะลุเลยแนมไปทีนี้ก็เห็น มันจะมีหูนึงมือน่ะสต๊อกเขาประสีได้ปูอยู่แถวนี้แหละ
ก็บ่ไปจีก
แถวๆนี้แหละนี่บอกหูมึงดู บอก
กระดุ้งอันนี้เขาบ่ซี่เขานอน เข้าไปแล้วเขานอนเลยมันนิ่ม
มือนึงกับมือนึงอ้าผู้มันขึ้นเห็นบ่ผู้
กูน่ะ
พดขึ้นอยู่ผู้ข้างหน้าผู้
ผู้
โอ้ได้ปลาเคาะ
โอ้ยมาโดดให้เห็นนี่
จ้างงม อ้า ไฟขึ้นผู้น่ะอยู่หนองจุกลุกนั่นแหละ ไม่ยังไปสิ
ป้าเลยโดดออกหมดเหลือตัวเดียวเขาหรอกอย่าพายายไปยังไม่ได้ ไปเลยไปซะก่อนจังวางเลย เอาปล่อยเนี่ยมา
อ้า ปลาซี ทำไมปลาซี
เข้าของ
ปลาซี เอาของปลาซีเยอะบ่
ก็ทัน
โอ้ยโอ้ยปลาสายได้
ปลาดุก
ปลาดุกโอ้ย ปลายังโดดเมื่อกี้นี่
ปลาสูด
โอ้
เขาได้ปลาดุก
โอ้ยพูนพูนพูนได้ปลาดุก
ลาบลาบลาบรุ่นหันน่ะ
ปลาข้อแล้วปลาดุกอีก
ให้ยายได้เนี่ยกระดุ้งยายขาดแล้ว
เออจ้าง กระดุ้งขาดเอาอยู่นี่แหละอยู่นี่แหละปลากำลังสี
ห่างสีวะ
โอ้ยเข่ากระดุ้งเจ้าก็บ่ได้เนาะ
กลางเลย
เข้าเลย
มันน่ะอยู่จิมจีมกันอยู่แม่กระดุ้งก็ได้
มันโดดขึ้นกลาง
เออ
ระหว่าง
มันโล่แหม
โอ้ยกระดุ้งเอ้ยกระดุ้งเอ้ย
ยก
สีเอ้ยสี สีน่านวลหนาวแล้วโอ้ยตายเพียงคอกักแบบนี้ ย่างก็เด้อมันเพียงคอกักเอ้ยโอ้ยโอ้ยขึ้นเลิกแต่เข่าเท่าไหร่
เอาสิเอาได้ไหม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 ทันแน่ทันแน่
ทัน
โอ้ย
สูดวะ
โอ้ยปีนออกเลย
โอ้ย
โอ้ย
เลยว่ะ
โอ้ย
แบบว่า ฉันผ่านเน็ตมาดู
<laughs> โอ้ระดับเซียนแหละแสดงว่าปลาโตเมื่อกี้โอ้ยโดดแล้วปะสิ
ไอ้ระบบทันจะเชื่อปลานี่ก็ได้ปลาสวบเอ้ย เอาไล่มาไล่มา ไล่มา มันจะออกแบบเน็ตๆเลยเนาะ
เออ
ปลาโดดนี่ไปหั่นไปพุ่นเลยเนี่ย
แน่นอนเลย
เออ
ฝีมือ
แม่ปอยมาพี่น่ะ หนาจะขึ้น
<laughs>
ปลาสวบวะ เออกระสวบแต่ก็ทำปลาคอก็มีปลามันออกได้มือนี่โมเมนต์ว่าวได้ ออกอยู่ปลา
มาท่ายกมาท่ายกมาท่ายกกระเจ้าไล่เล่ามาท่ายก ไปใส่ อยู่นิ่งๆกระดุ้ง
ปลาข้อโตหันจักสิไปทางไหนเนาะ
นั่นโดดแล้วนั่น อันนี้ไม่ปลาซีโดดโดดโดดปลาซี
โดดมัดโดดมัดโดดมัด
ยัง ปลายัง
เอาเสื่อม
โอ้โห
ได้ปลาเสื่อม
ยังตัวนึงอันนี้กะ
ได้ฮอดไปเสื่อมเนาะ อันไหนสู้อันไหนโดดแล้วสู้
วาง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 
อาน่ะยังมีอยู่ได้ปลาขาวมีได้กัน เป็นยัง ถอนเรียนได้อยู่ค่อยวะ
ยกยกยก
ยายเอ้ย ฮะดิ
ดีดีดี
มีรุ่นอยู่ฮะดิ
โอ้ ดี
ฮะดิ
ซิวเข่าบอก
บ่ปลาหัวแข็ง
ปลาหัวแข็ง
ปลาหัวแข็งปลาหัวแข็ง ซิวน้ำ
รุ่นเนาะปลา
โอ้มีขาดคือกันเนาะ
สูตรโตหางกระห่างย่อเย้ยเฮา
นี่โดนยากเลย
มีขาดมีหูขาด
คนเขาสิว่าเอ้ยบ่ต้องให้
เอาวางวางวาง
หัวกระดุ้งตั้งสี่อันเต้นขึ้นวงกลางฉลาดแท้ๆ
โอ้ ยอ้าวปลาจีปลาจีปลา
ได้ได้
ทันไหมนั่น
จี กระโดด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 ยังจักโตยังจักโต
เอาเด้ปลาดุกอีกแล้วบ่ฮะ
ปลาบูบ่
บ่ปลาโดปลาโดไปใส่ปลาปลาเย้ย
ไอ้จน
ไปจนอ๋อตัวบักใหญ่ผู้
ยันว่าไอ้
สะดุ้งผู้โอ้สะดุ้งผู้ได้แต่ปลาใหญ่มุมผู้
สงสัยเพิ่นว่าอุ้ยคันให้ผู้ใดผู้หนึ่งได้เขาสิน้อยใจเพิ่นว่า
ยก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 
เออเพิ่นก็เลยว่าบ่ต้องให้เขาได้จักคนซะ
เรียกหัวกระดุ้งสี่
ให้ผู้เดียวได้เลย
ตั้งอยู่สี่อันเต้นโดดขึ้นกลางวันนี้แหม่งึดหลายฉลาด
เออ ก็พูดเนาะ
มันสิฉลาดทำใดตา
เนาะไปไปไปขึ้นหนาว
อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
เมื่อ
เก็บ มาบัดนี้
โอ้ ย
มาสมมาสม
เอ้ยอยู่แดดก็เด้อหนาว
ขึ้นแล้ว
ชมอยู่แดดพี่เด้ออยากชมกัน หนาวเด้อเปิดใกล้ๆแน่ไปเปิดใกล้ๆห้วยแน่
มาสมมาสมบัดนี้ เออผู้ใดได้ปลาข้อใหญ่เปิดใกล้ๆห้วยเด้อ
โอ้เนาะใหญ่อยู่เด้เนาะใหญ่อยู่แน่
โอ้ โห
จะได้
ใหญ่อยู่เด้หั่นดิ
โอ้ฮันเด
หั่นดิปรากฏก็ได้หั่นดิ
ฮันเดโอ้มันจะตัวใหญ่ๆ
แม่ไข่ก็บ่จักดอกปรากฏก็ได้
พี่เล็กของแท้
ของแท้เลยอยู่พุ่นอย่าพาฮันดิ
เกือบปุกงานนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะให้อยู่ใกล้ห้วยเลยเรียบร้อย
ฮันดิฮันดิ
นั่นน่ะนั่นน่ะใช้เบิ่งเบิ่งเบิ่งปลาดุกปลาข้อ
ได้ยาย แม่นมันกินปลาหรือว่ามันไข่นี่ปรากฏนี่
โอ้นั่นดิมันใหญ่ยีดีได้ปลาโคเราปลาดุกกับตัวบักใหญ่พุ่นน่ะ
ใหญ่เลยเนาะ
บ่ให้คุณนอนเฝ้ามันนะได
สุด
ห่างเอาแต่ของใหญ่ได้เข้ามือนี่
อ้าวบ่เนาะ
โอ้
มาหลังก็ได้ส่งมาหลังหั่นละ
แน่ ได้กินได้กินอยู่โอ้ก็บ่ได้หน่อยนะได้พออยากพอกินอยู่
ดี
มาหลังหมู่ได้ซะ
เอาชมเนาะยายอ่อยยายอ่อยก็ได้เด้
มาเบิ่งกระปูข่อย
เราบ่ได้ปลาใหญ่แล้วหาได้ปลาน้อยยาย
ปูใหญ่ ได้ปิ้งปูใหญ่ มันกัดข่อยเฮ้ยดิ ข่อยกัดมันคืน
เออคนนี้ยินเสียงควบเลยเจ้ากัดมันไปเนี่ย
เยอะ กัดแหล่มันบ่ปล่อยเนาะ
เออ โอ้หมานสักคู่สักคนคนน่ะโอยหาก็ได้เด้อเนาะ
โอ้ยังอีกตัวนึงปะเคาะพี่
ดิทุรได้ประคอจักโต
สา มใหญ่อุ่นปลารดใหญ่ค่อยหุ่น
โตเหยียบเอาแน่เข้ากระดุ้งแน่ผู้
เฮ้ยปลารดก็ได้
คุณนะ โอ้หมาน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 
ใส่เลยกุญแจรถแบบนี้
เอาหาเอาบัดนี้กุญแจรถไปได้อยู่ได้กินละเมื่อบัดนี้
ปลดก็
ทีมงานป้าตื่นยังว่าไปทางไหนก็ได้ <laughs> ได้ฉายาทีมงานป้าตื่น
แม่นความอยู่ดอก
เออม่วนเฮกุ๊บกุ๊บแล้ว
บุป้าตื่นแล้วคนก็ตื่นน่ะ
เออ